สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งน้องหอยเด้อจ้ะ เสียง น้องหอยเชอรี่สีทอง นี่น้องผึ้งไข่ นี่ก็กำลัง ไผสนใจหอยเด้อ ทักมาถามสอบถามก่อนได้เด้อจ้า หรือว่าอยากได้คำแนะนำอิหยังก็ทักมาได้นี่ อันนี้กำลังผสมพันธุ์กันเลย อ้าว บ่แยกดอก ผสมเสร็จแล้วเขาก็สิเริ่มไข่แล้วจ้ะ อันนี้อายุหอยประมาณสี่เดือนนะจ้ะ แต่เลี้ยงมา นี่มันจะตัวงามๆตัว นี่สี่เดือน อันนี้ตัวผู้หรือตัวแม่ อันนี้ตัวแม่นะ อันนี้ก็ตัวแม่ สีเหลืองทองร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ เพียตัวหนึ่ง ตัวใหญ่ ตัวกำลังงามๆ หืม นี่ ยุนงะยุนงะอยู่ ก็จะมีลูกหอยปะปนกันไปเด้อค่ะ อันนี้ตัวผู้นะ เบิ่งดีๆนี่ฝามันสิเป็นนูนๆ แต่ถ้าเป็นตัวแม่ นี่ฝามันสิเว้าๆลงไปจั่งซี้ เบิ่งทางข้างสิรู้เลย แต่สำหรับไผที่เบิ่งเพจหอยยังบ่ทันได้เป็นนะคะ นี่ อันนี้สิมีตัวใหญ่กว่าหมู่ นี่สิเป็นสนิม มีสนิมอยู่ประมาณสองตัว อ้าว อันนี้ก็มีนี่ สี่ตัวละ พี่กองอยู่พี่ อืม งามคัก นี่อายุประมาณสี่เดือนแล้วอันนี้ ก็อยู่ในช่วงฤดูผสมพันธุ์ พอผสมพันธุ์เสร็จแล้วก็น้องก็สิเริ่มไข่ แต่ว่าไข่ล็อตแรก ไข่น้องก็สิประมาณส่ำนิ้วก้อยเรานี่ ส่ำข้อนิ้วก้อยเรา บัดพอไข่มาเรื่อยเรื่อย เริ่มไข่หลาย หลายรังแล้วก็สิไข่ยาว ยาวแบบนี้ อืม โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อน ขอบคุณที่ติดตามจ้า เดี๋ยวสิมาอัปเดตน้องหอยให้เบิ่งเรื่อยๆเลยจ้า แบ่งปันความรู้ให้กัน หรือไผสนใจอยากได้หอยก็ทักมาถามก่อนได้ บ่ซื้อบ่เป็นหยังเด้อค่ะ ขอแค่ว่าได้ถาม ร้านนี้แม่ค้าใจดี ถามอิหยังก็ได้ อันนี้ก็เพิ่งเริ่มศึกษาอยากเลี้ยงคือกัน ค่ะ ขอบคุณหลายๆจ้า